สบายดี
ช่วงนี้บ่อยาก
กับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายที่เข้ามาติดตามชมคลิปคลิปนี้ของเราเนี่ยจ้าทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยร้อนจริงๆร้อนสุดๆร้อนจนเกินคำบรรยายทุกคนว้าวแดดนะพี่น้อง สี่สิบเอ็ดองศาอีกแล้ววันนี้ทุกคนอะไรกันเนี่ย ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยวะ โอ้พี่น้องผมว้าวตาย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  แดดของเรา สุดเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดามากๆเลยที่หน่อยกำลังจะขายกาแฟนมให้เราอยู่ เธอกำลัง
ทับน้ำก้อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง
เธอกำลังทุบน้ำก้อนอยู่นี่
ทุบน้ำก้อนแป๊บหนึ่ง
ทุบทุบทุบ
ลืมลืมมันเปื่อยทิมเบิดเมื่อกี้นี่นางเซย
ทุบทุบ เจ๊ก็ทุบอยู่ตรงนี้ เราก็มาถ่ายคลิปสำหรับนำเจ๊ที่ไหนมาเดิมจ้าทุกคน น้ำหั่นเจ๊หน่อยเริ่มมีมาเลยทุกคนเด้อ ใครสนใจอยากมาอุดหนุนมาได้ทุกคนเยอะแยะมากมายจ้า ว้าวนี่ ได้ด้วยพี่น้องอันนี้ชาเขียว อันนี้ชานม อันนี้น้ำปั่น <laughs> โอ้กาดพี่น้องมันแดดแดดนะพี่น้อง หน้าเล่หน้าดำมาทุกคนเอ้ย ใครที่มาเจ๊
แม่นเป๊ปซี่ก็ขายดี
โอ้ธรรมดาได้
ช่วงนี้เป๊ปซี่ขายดีอยู่ได้ออกไวอยู่ได้ช่วงนี้ได้
เพราะว่าเป๊ปซี่ใครที่ยังยังยันว่ามันฮ้อนทุกคน
เออ
ใครก็คิดแต่เป๊ปซี่ใหญ่เขาก็เป๊ปซี่เพราะว่า เอาเป๊ปซี่เจ๊เป็นใจละเป๊ปซี่
เอาเป๊ปซี่ปะ
เออ พอมันฮ้อนว่ากินเย็นๆเนี่ย กินเย็นๆกินแนวหวานๆเนี่ยมันจะงาบ่เจ็บหัวเป็นว่านะการฮ้อนเป๊ปซี่ผมเป็นฮีสโตรกคนว่า
เป๊ปซี่กะยังราคาเก่าเป๊ปซี่
เอ่อราคาเท่าไหร่
สิบสองพันกีบ
เออราคาเก่า
ยังบ่ได้ขึ้นราคา
เออราคาเก่า จ้า ส่วนอื่นน่ะขึ้นราคาไปแล้วพี่น้องพี่น้องยังแต่เป๊ปซี่บ่ทันขึ้นราคาเจ๊ดิหน่อยวะ นี่นะเจ๊ดิหน่อยเราตามติดชีวิตเจ๊ดิหน่อยนะวันนี้นะ
ดาราท่านหนึ่ง
<laughs> เป็นดาราคนดังเลยทุกคนนี่ คนดังเลยทุกคน
คนดัง ดังทุกวัน
ดังทุกคนเป็นชื่ออนามัยยังก็ยังก็นะ
อันตั้งอัน ตั้งโชว์โชว์น้ำอะไรโชว์โชว์พวกน้ำอะไรประเภทน้ำปั่น
เออ อ่าอ่าอ่า
พวกอันนี้แหละ
เออมาตั้งโชว์เนาะ
แม่เอามาตั้งโชว์
ว้าว
ที่เอาอย่างที่เอาอันพวกมาม่านี่พี่น้อง มาตั้งโชว์เอามาม่าแล้วก็มีอันลวกน้ำร้อนให้พร้อมไปเชียนะ
อ่าลวกพร้อมลวกให้เด็กๆขายเด็กๆบ่
แม่ บางเทื่อลูกค้ามาซื้อน้ำเขาก็อยากกินข้าวก็มีนะ
โอ
ถาม้หาแนวกินก็มีนะ
โอ้
แล้วก็สิมาเฮ็ด
สิขายน่ากินพร้อมเนาะว่าไง
แม่นสิมาเอามาม่ากล่องมาม่ากล่องพี่น้องมาตั้งแล้วก็
อ๋อ
ลวกให้พร้อม
ว้าว
บางเทื่อก็เช็ดมาม่าชงเครื่อง
ว้าว
สิเอาพวกหมูสับเอาใส่กรอก เอาพวกไข่อย่างนี้แหละมาใส่บางเทื่อได้บางคิดไว้คิดแผนไว้อยู่
ว้าว ว้าวจะได้หน่อยเป็นธรรมดาโครงการเป็นพี่น้อง โอ้ผู้สาวพี่น้องเอ้ยเฮาละมักผู้สาวผู้นั้นเด้
เสริมเสริม
หุ่นเฮาสเปคเขาเลยกลายเป็นเออ
เห็นเห็นตารางกับสเปกเนาะ
เห็นแต่เราก็สเปคขึ้นหุ่นเลยสเปคแล้วนะ
พี่น้องเอ้ยเห็นตารางกับสเปก
ไม่ธรรมดา
หมอนี่บ่ตะ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยบ่
บ่ธรรมดาได้หมอนี่พี่น้องเอ้ย มันเห็นตารางมันก็สเปกเลยได้พี่น้อง
เห็นตารางก็สเปคแล้วทุกคนได้มา
ไปเห็นผู้สาวอันไทยแห่งกระเต็กเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้กลัวนี่บอกสาวไทยงามกว่านี้บ่
แห่งแบบมีแต่แบบ
ไม่ว่าเลยไม่อยากว่าเลยเนาะ
เซ็กซี่
นี่มาเลยทุกคนเป๊ปซี่ซาว้าว
แบบ
เรากินเป๊ปซี่วันนี้ทุกคนมันจังบ่เจ็บหัวเพิ่นว่าเนาะ
มันซ่า
มันซ่าดีเย็นดี สาเหตุที่กินเป๊ปซี่กันว่า อยากเนี่ยเย็นๆนี่แหละง่ายๆซะพี่น้องอยากกินเย็น
ช่วงนี้ลูกค้าหนาใหม่ๆก็อยากมา มาเพิ่มรายได้
มาหลายบ่
ลูกค้าหนาใหม่ๆก็อยากมาเพิ่มรายได้ช่วง
แต่ว่า เอฟซี
ช่วง
เฮาบ่จักบ่ได้ถามว่าเอฟซี
ช่วงหน้าร้อน
ใช้ลมบ่
เจ้าว่า เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี บ่จัก บางคนบางคนก็แนมหน้าแบบแปลกๆก็มีนะแนมห่น้าแบบ
อา
เขาสิคิดว่า นางนี่บ่อยู่ใน YouTube เขาสิว่า
เอ่อเอฟซี สายลมถิ่นเทโนตีก็สิว่าอยู่เด้อ
เขาสิว่านางนี่บ่
อยู่ในช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ตีก็สิว่าอยู่เนาะ
อยู่ในช่องนี่ตลอดนี่นางนี่บ่จักเขาสิว่าเขาก็แนมเบิ่งหน้าอยู่แล้ว
เออเออ แม่นแล้วต้องแม่นแล้วแล้วเขาสิว่า
หน้าใหม่ๆมาหลาย
โอ้ คนดังอยู่แล้วว่าเจได้หน่อย
เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีปังเนาะพี่น้อง
ปีปังปีปัง
ปีปังได้ปีนี้ปี
บ่แม่นปีโป้ตีปีปัง
ปีเฮงปีปัง ปีเฮงปีปังได้ปีนี้
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ หาเงินได้
อืม เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดใจหน่อยว่าจังตกเลยเช็ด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 
ลมแห้ง
เช็ดเช็ดตกเลยเช็ดเช็ดเช็ดโอ้เก็บเก็บใจก่อนเช็ดเก็บใจหน่อยก่อน
โอ้
โอ้ตกอันนี้
โอ้ลมแห้งก็ได้
ลมบัดลมแห้งแห้งแห้งตกบ่แล้วเจ็ดหน่อยตะกอนบ่ไปบ่เลยเนี่ย
เบิดเลยพี่น้องไปบ่ได้บ่ได้โพดโพยนี่ได้พี่น้องไอ้ลมอ่ะ
วางเนี่ย
โอ้
ไม่
ลมพัดไปเลย
ไม่เป็นไรอยู่คือเก่าเพิ่นว่า
ผัดเงินมากับพ่อบ่ต้องผัดแนวอื่นเอ
พัดเงินมา ความรักได้เอาบ่
อ ความรักยังยัง
ยังบ่อยากเอาบ่ความรัก
ยังยัง
นุ่มๆไม่เอาบ่ เอาเป็นนุ่มๆเอาบ่
นุ่มๆบ่ ฮ่าฮ่าความรักบ่โอ้ยไปเรื่อยๆก่อน
เรื่อยๆก่อนเนาะนุ่มๆก็เลยเอาพอก่อนเนาะบ่พอบ่
บ่พาบ่พาหาเงินก่อนหาเงินก่อน
ไม่พึ่งไม่พึ่งหาเงินก่อนให้รวยก่อนเจ๊เนี่ยกำลังจะรวยตอน
หาเงินก่อนหาเงินก่อนพี่น้อง
เจ๊ดีหน่อยเรากำลังจะรวยแล้วนะเพื่อนว่านะ ทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ดีหน่อยเนี่ยทุกคนนะเป็นกำลังใจให้สายลมติดเจโนพร้อมนะ มื่อนี้ครับก็มีโอกาสไปถ่ายคลิปกับอาไทยลงอีกช่องหนึ่งของเราพี่น้อง สายลมถิ่นเชโนแฟมิลี่อีกช่องหนึ่งช่องเฮาให้ได้ทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ฮันเจดีหน่อยเหมือนเดิมทุกคนนะ เอฟ ซี เพิ่นก็เริ่มไลฟ์แล้วเจดีหน่อยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
อันมาเจ้ไลฟ์แล้วบ่ เอฟ ซี จ้ะนะ
ลูกค้าหน้าใหม่เริ่มไลฟ์แล้วได้
อืม
เอฟ ซี ก็สิเริ่มไลฟ์แล้วบอกไลฟ์แล้วบอกอยู่ในช่อง
ไลฟ์แล้ว
คอมเมนต์มาหน่อยกว่า
มันไผที่เคยมาซื้อน้ำซอยเจดีหน่อยถ้าเราชมคลิปนี้แล้วคอมเมนต์เลยเด้อว่าเป็นลูกค้าเจดีหน่อยอ่า
พี่น้องคอมเมนต์มาแน่ <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยกว่า
เจดีหน่อยมีโปรโมชั่นพิเศษบ่ได้นะถ้าเป็นมาจาก
คอมเมนต์คอมเมนต์
ช่อง YouTube
พิเศษอะไรเนาะ
พิเศษพิเศษคือรอยยิ้มบ่พิเศษคือรอยยิ้มแถมรอยยิ้มจากแม่ค้า
พิเศษอะไรเนาะ
ว้าวทุกคน
พิเศษคือเพิ่นมาซื้อดูๆก็สิแถมให้ เพิ่นมาซื้อดูๆก็แถม
โปรโมชั่นนี่ก็สิบแถมหนึ่งมาจ้าว่า บ่เจ๊
บ่ฮอดดอกลังเทื่อกะ
บ่ฮอดบ่ห้า
แม่
ประมาณห้าประมาณห้า
ลังลงเทื่อลูกค้ามาซื้อห้าหรือว่าห้าหรือหกนี่ก็แถมให้ได้
เออบางทีหลงคนก็แถมไปก็มี
แถมให้แถม
เออบางทีหลงก็แถมมีพี่น้องเอ้ยไปได้กันเนี่ยนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวตามาซื้อน้ำปั่น
อ๋อ
เมื่อนั้นจักสอง ห้า ห้าบ่หรือหรือบ่แม่นห้าก็แบบว่าจื้อหน้าเขานะเขามาซื้อดูๆก็แถมให้เขา
อ่า อ่าอ่า โอ้ใจดีได้ไปค่ะทั้งสวยทั้งใจดีนะพี่น้องนะ เจ้นิดหน่อยอร่อยทุกอย่างสดา
<laughs> มื้อนั้นนั่งกินเบียร์หมู่หมู่เพิ่นว่าเมาบ่มึงคือเอาอยู่บ่เงินน่ะ
อืม
บ่แม่นพี่น้องบ่ได้เมาแต่ว่าเขามาซื้อดุแต่แถมให้เขา
อืมอืมอืม
มื้อนั้น
มือหน้าได้
แม่
อืมอืมอืม
เงินก็เอาแล้วตัวเขามาซื้อค่ะ
เอาเบิดเนาะ
แม่นแต่ก็แถม
เดี๋ยวเนี่ยมาแล้วบ่
แถมให้เขานำ
อื มอืมอืมอืม เหมือนเดิมวันนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันเราอย่าลืมพี่น้องนะ อย่าลืมเขาจะจะว่าถึงเพื่อนๆที่ว่า ให้เฮาดูแลซองให้พี่น้องมาที่ซ่าเนี่ยบางคนเนาะ บางคนก็เพราะว่าติดต่อมาอีกหลายคนมันหลายคนให้เฮาดูแลซองให้พี่น้อง เขาสิเฮ็ดให้แต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละคนนะพี่น้อง มันอาชีซ่าบางคนก็ได้พี่น้องเนาะส่งมาให้เฮาสองสามมื้อเขายังบ่ทันเฮ็ดให้เนาะบางที เพราะว่ามันหลายคนพี่น้องเขาจะเฮ็ดให้สำเร็จทีละช่องเดี๋ยวมันลงง่ายๆซะ มันเฮ็ดช่องนั้นเฮ็ดลงในบางทีเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแล้วเทื่อช่องไปจัดการ ให้มันแล้วเทื่อช่องไปเทื่อละช่องเทื่อละคนเทื่อละมื้อนะใช่ไหมเนาะเทื่อละมื้อเทื่อละวันเนาะ
เขาไปเฮ็ดโรงทานกันหลายๆ
เพราะว่า แม่หลายคงทางกันหลาย
กินของฟรี
แม่นไปมื้อเช้าก็ได้กินของฟรีได้เติบทุกคน อาไทยอาไทยเพื่อนเราก็ไปเห็นโฮงทานแต่เราไปบ่ทันเบิดก่อน <laughs> อาไทยนะ
มื้อแลงนี่คือสิหลายเนาะ
แลกอะไรแล้วมาแลกมือมือวางดีมาแลงไปบ่
หลายแล้วมื้อแลง
ก็คือว่าทุกคนยังไงก็จะลืมถ้าว่าเพื่อนๆที่ว่ายังไงเฮาดูได้ซองไห้ต้องรอนิดนึงพี่น้องเนาะ คิวอยากคิวยาวรอคิวว่าไงสักแป๊บว่าเพิ่นก็รอคิวแหละ พอเฮ็ดทีละช่องทีละช่องทีละช่องเพื่อสิแล้วบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย บางคนก็อาจสิว่า
ตามขั้นตอนเนาะ
แม่ตามขั้นตอนต้องโอ้หลายพี่น้องช่วงนี้ก็ สิบกว่าช่อง เนาะสิบกว่าช่องติดต่อมาให้เฮาเบิ่งให้ อันนะบางคนก็มาปรึกษา ช่อง มีปัญหานั่นนี่นะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายที่ว่าชักช้าก็ได้นะพี่น้องนะต้องตามคิวนะพี่น้องนะคิวเยอะช่วงนี้ พอเฮาเฮ็ดเอาราคาบ่แพงทุกคนมันก็เลยมีคนติดต่อมาหลาย เนาะ ราคากันเองเนาะ โอ้ย นี่นะพี่น้องนะโอ้แดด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  แดดมากๆเลยนะเนี่ย อากาศร้อนจริงๆเลย เส้นทางฝั่งเราวันนี้พี่น้องฟ้าจ๋า วันนี้เฮาสิเอากล้อง โฟร์ เค ถ่ายมาที่นาเลนาดามในเรื่องมันเป็นกล้องสดทุกคน มันจะบ่มีฟิลเตอร์ <laughs> เนาะแต่
ขี้ลาย
แต่ว่าเจ๊หน่อยสีงามได้เจ๊หน่อยสีขาวได้เจ๊หน่อยนะนี่
คนอันมันบ่ได้อันคนบ่ได้
นี่ งามนะกล้องนี่เจ้างามตัวไหนงามงามนะขาวเปิ้นๆ
คนบ่ได้ขี้ลายเด้พี่น้องแต่ว่ากล้องเพิ่นนั่นอยากขี้ลาย
บอกกล้องนี่เจ้างามนี่กล้องนี่เจ้างามนี่
แม่นบ่งามบ่
ยิ้มรู้งามงามนี่ว้าว ถ้าเบิ่งโลดเจ๊หน่อยกล้องนี่เจ้างามงามเลยถ้าเบิ่งเชื่อค่อย เย็นสดชื่นใจจังเลยพี่น้องจ๋า เนาะพี่น้องนะ ผู้สาวไปเลยทุกคนกินนี่ว่าไม่หมักทีนะ ใจง่ายนี่ฮะนี่นะพี่น้องนะหมักเห็นเพชรกับหมัก เราหยอกทุกคนฮาว่าหยอกสิว่าหยอกเออไว้คอนเทนต์ ฮะ จริงๆเขาก็หักเดียวจะเดียวมีเฟซกับเฟซ
ฮะ เขาเขามาเบิ่งพอแห้งเลยน่ะ
อ่า ยันเฟซเข้ามาเบิ่งเวรกรรมอยู่แล้วเนาะข่อยเนาะ
ฮะ
ยันเฟซมาเบิ่งยันเฟซให้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนี่รถมาเยอะแยะมากมายโอ้แดดแห้งเดี๋ยวพี่น้องโอ้ตายด้วย จะไหวไหมเนาะวันนี้ ว้าว นี่แดดแห้งๆเลยทุกคน ว้าว นะ คลิปรัวๆเรียวๆวันนี้ทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้เขาเองกับเจนหน่อยที่ได้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบของสายลมถิ่นเซโนนะทุกคนนะ บุกไปขึ้นนะน้องบ๊ายบายเจนหน่อยสบายดีแน่ บ๊ายบายอ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า นะจ๊ะ